อรุณสวัสดิ์ค่ะทุกคน น้องแดงเสร็จภารกิจหลังๆแล้วนะคะ วันนี้น้องแดงก็ขอชิลหน่อยค่ะ วันนี้เราจะไปหาปลากันนะคะ ไปหาไม่ไกลค่ะลำห้วยข้างหน้าร้านค้าสวัสดิการนี่เองนะคะ วันนี้มีเด็กๆมาด้วยนะ มาช่วยกันหาปลาค่ะ แล้วก็พลทหารลีโอก็รออยู่ตรงนั้นนะคะ ในพลไม่อยู่ลีโอก็เลยไปทำกิจกรรมกับน้องแดงได้ค่ะ ได้แล้วปลาลอ น้ำลดลงไปเยอะเลยนะคะเนี่ย ตอนที่มาแรกๆนี่น้ำขึ้นสูงมาก แล้วปลาเหรอ วันนี้มีลูกน้องเยอะหน่อยนะคะ <laughs> สวัสดีครับ <laughs> เนี่ยเละๆเนาะ <laughs> เนี่ยเละๆเดี๋ยวพอได้ไหมบ้า ที่เยอะเนาะ
ไปที่ได้ป่าแล้วที่ได้แค่นั้นละ นี่
วันนี้มากับเด็กๆไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะคะ เนี่ยพัดดูเนี้ย ปลาว่ายไปว่ายมาเห็นนะคะ แต่ว่า อาจจะไม่ได้น้ำลึก คือประมาณนี้คือลึกแล้วค่ะ ลึกที่แบบว่าจับปลาไม่ได้นะคะ หินลึกมาก เดี๋ยวได้ปูหนึ่งตัว เช้านี้ได้ปู3ตัวแล้วนะคะนี่พี่ช่วยแกมาออดีรถช่วยนะคะ นี่และอะไรเยอะๆ หนูดอผ้าเหรอ ฮะอาบ้าพี่ช่วย ตัวนี้ไง <laughs> เนี่ยช่วยได้เบ็ดอะไรเนี่ย ว้า <laughs> ทิ้งจุลี่ ตอนนี้เราก็มาถึงที่ที่เราจะทำการกั้นน้ำนะคะ ก่อนหน้านี้ฟิลิปเข้ามาหาแล้วค่ะ แล้วก็เขาก็กั้นไว้ แล้วก็วันนี้เราก็จะกั้นให้มันดีกว่านี้นิดนึงเพื่อไม่ให้น้ำออกได้นะคะ เราจะกั้นเส้นนี้ค่ะ เส้นเล็กๆตรงนี้นะคะ ก็ต้องมาลุ้นกันค่ะว่าวันนี้จะได้ปลาหรือเปล่านะคะ ตรงนี้ลีโอเอาหินออกนะคะ เพื่อให้น้ำไหลมาทางนี้นะ
แต่ใครเลือกโดนบี้ฮะ
ใช่ว่ะ
เอาเวอร์
อ่ะอ้ว
บี้เลือกโดนบี้เหรอ
อีโม ช่วยไปเดียว
หรอ
อีกคน
พ่อมาเคลพ่อมาเคล
พ่อได้กี่วัน
เนี่ยลิช่วย
นี่ลีนี่ลีแล้วพระเธอผู้ ไว้ในกระเป๋านะคะ ไว้ในย่าม
หนอเราวันเดี๋ยวนอกว่าอะไร
โอ้ยบี หมอดีอุดีอดีอดีเราที่
อดีบ้าอดีจอดเลยนี่จอดเลยดีตาเดียวจอดเลย
มาชูชูมาชูชู ดึงชัตเน่บะเยอะอันโดมาแค่เยอะนะคะเนี่ย
อันโดบ้านะคะเนี่ยก็อันโดเลย
อันโดนชัตเน่บะ
มาแล้วบุชี
เออมาแล้วกุชิเน่
แต่เอาตัวนั้น
ลีโอให้น้องฟิลิปเอาอันนี้นะคะ นุ่นไปดักปลาท้ายๆนะคะกลัวปลาจะไหลออกไปค่ะ ตรงนี้ก็ทำต่อน้ำก็เริ่มลดแล้วนะคะ ค่อยๆลดนะ ฟิลิปกลับมาพร้อมกับปูนะคะ เอ๊เนี่ยช่วยซื้อเบียร์เออ เนี่ย เอ๊ชิมซื้อ ตอนนี้ลีโอแล้วก็เด็กๆก็เริ่มหาปลากันแล้วนะคะ แต่ว่าน้ำไหลออกมาเยอะเลย ไม่รู้จะได้หรือเปล่า กันเนเจียกันเนเจียมาลุ้นกันนะคะว่านี่จะได้ไหม ช่วยข้าขี้หรอ เจอข้าคุ้มเนาะเตลาตะปูเจอข้าคุ้มหน่อยเยอะอาจจะคือพ่อบานหนอนพาเดเนี่ย เนี่ยมาหรอเนี่ยมาหรอ อากาศของเราเยอะ อาชิชิโพ <laughs> คงจะเล็กจริงๆนะถึงขั้นมองไม่เห็นเนี่ยเขาปลาตัวเล็กๆนะคะ ตัวบ้านเหรอตัวเนี่ยบ้านเหรอ ปลาหายไปแล้วนะคะ ด้วย
อีเตเนบูเลย
จะอีดูพอเดียว ตัวเล็กมาก
ตัวเขาอยู่นั่นแหละ ที่แล้วอ่ะ
โอ้ตัวเล็กมาก
โคตรที่เลย
ปะตมาบ้าปลาเขียว
เจอปลาเลยนะ
เออปลาเขียวปล่อยเลย
มาที่ชีบหลังบ้า มาบุด
เออบาบุโดสิแกนพ่อชิชิโพจาปา เปเวลแล
ชีบหลังอ๋อสิบ้า
ออเซบ้า
นี่ช่วยเล่นไปดิช่วยบอก
มิลอมิลอ ไอเอ็นอะไร <laughs> หนีบมือลีโอนะคะ โอ้ช่วยน้ำโอเคเอ๊ะ ลีออน ปูหนีบมือ เหรอคะ
เนี่ย
ญาเจ๋อญาดาลีญาชิชิโพเนาะ
กูที่
เนี่ยมาดูบุยดิเล่เล่เล่ทำ
เนี่ย ญามันจะรอมี
เนี่ยแบบลู
เอ๊ะญามันแหละ
เนี่ยแบบลู
ญาแบลโบ
แบบลู
แบโบรู้จักชื่อปลาอีกต่างหากนะยายจะชื่อยาบ้า ชื่อแง่โพ
อะดูดมอยเลย
อะโดตมอยหรอไม่หรอ
เลยวิลิ
อีมาเอ๊ะ
ใช่โพ
ตักลูอีเนี่ย
เว้ยพากราบีลีจะนกว่าอะไร เว้ยพากราบี
นี่จะเรียกโอ้โอ้โอ้
เนี่ย
เนี่ยโอ้โอ้พะโดพะโดพะโดเมื่อกี้แดงก็เห็นเอ๊ะนี่พอแล้วเนี่ยพอแล้วเนี่ย เนี่ยเนี่ย
ช่วยดีจื้อ
เนี่ยเนี่ยช่วยดีนะชื่อ เอ๊ะพะโดพะโดพะโดตัวใหญ่มากเลยเอ้ยเนี่ยเนี่ย
อันนี้นี่นะ
อ่ะแล้วก็พวกนี้แล้วแค่เกนเธอเนี่ย
เราได้กี่เดือนแล้ว
แล้วแค่เอ๊ะนี่พะโดมาแล้วแค่เกอันนี้เธอเนี่ย
เลหินเถอะเลหินเถอะ
ว่าไอ้อาชิลิโอตัวเบีย นี่มือลิโอตัวนี้นะคะชิกันแง่ผู นี่ติละ
อาทิตย์มันใช่
แต่ชาซิเล่ดิโอก้อนเดพ่อมอเนี่ย
ดูอะไรกัน
นี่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 จะรอเอ้ยนี่ช่วยลิโอได้ปูเยอะแยะเลยนะคะนี่เก็ช่วย
พวกคาราที่
อาจจะก็น่านาเดี๋ยวผู้สาวหุย นี่ช่วยพาราเลย
เนี่ยบีนี่เนี่ยบีนี่อ๋อ
เนี่ยไปเนี่ย
เนี่ยบีนี่ช่วยอ๋อช่วย
ต้องขอแยกกระเป๋าหน่อยนะคะ เพราะว่าปูเยอะนะคะดิบปลานะ ปลาต้องใส่ในกระเป๋าของฟิลิปนะคะ ส่วนปูใส่กระเป๋าสีม่วงนี้นะ
พี่ลิงก็เห็นมั้ย
สนุกสนานกันเลยทีเดียวค่ะ อย่างน้อยก็ได้ปลานะคะ ไม่เสียชื่อลีโอนะ แต่ว่าเด็กๆจับได้ เอ้ยไม่เสียชื่อฟิลิปสิคะ ฟิลิปนี่หาปลาเก่งนะ แต่ว่าเมื่อวานก็หากับทุกอาทิตย์เลยนะคะ เด็กๆเขาก็ใช้ชีวิตแบบนี้ค่ะ ช่วงนี้เป็นช่วงปิดเทอม ว่างก็มาเข้าป่าอะไรกันแบบนี้ ได้วันละเล็กวันละน้อยค่ะ ความสุขของพวกเขานะคะ
โอ้ไปเลย กูนี่ขอนักกินที่เดียว กูโยนเขาอยู่นี่
ดาบอ
เป็นลิน
อุล่ะตาชุมเมแบบละจ้ะตาชุมเมเลยนะคะ ลา
เราดูเฟ่ ที่เราดู ที่อาบับตุ วิลิปเลย
อักโลจะเด้อ
เรียกว่าบ้าโจโจ
เออนี่นั่นเลยเนี่ย
นี่เราไปชิดิ
อะพอชิเบ
เฮ้วิลิขนาดโล
อะชิกิเงี้ยนี่พอจ้ะ พอช่วยเนาะ
พอ
พอ
ตาอ่อน
กาวนี้เนาะ เนี่ยนี่โอ้เนี่ยช่วยพัดโดเนี่ยแต่พอจะอ๋อ
พอดิ
พอเดี๋ยวพอไปทุบุรุบ้า เฉดทีจื้อพอไปทุบุรุบ้าเลี้ยวไม่กล้าจับปูแล้วนะคะโดนหนีบหลายรอบ
อ๋อช่วยไปอุ้ยเลย ช่วยไปพัดด้วยยัง
พ่อบัว
โอ้ไปเลยโอ้ไปเลย
อุ้ยเลย
เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ฮอแล้ว
เดี๋ยวสิริก็หอละ นี่พันโดนเบเดอร์เอ้ย
เอาไว้เอาไว้
นี่
พ่ออดีกี่คนวะยัน
เออมาพ่อจะเน่
พ่อราคาคือพ่อบัวพ่อดีกี่คน อี ดีว่าจริง
อีเตละเธอบุย โอ้ชิชิพอ แบบลาพี่ตะเบะโพ
เลือกกันนี่น่าจะเคลียร์
น่าจะเคลียร์นะ
เลี้ยวว่าช่วยที่ นี่ก็มีกับพ่อ
บาบาคือเราเลยฟิลิปอะ
โลเบอร์อะไรช่วยที่ไหนอีเฮเตีย
เราหากันมาจนถึงตรงนี้แล้วนะคะ ฉะนั้นเนี่ยวันนี้เราก็จะได้กันแค่นี้ค่ะ ได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้น จริงๆเขาบอกว่าจะไปต่อด้านบนไปเราก็ต้องไปกั้นอีกที่หนึ่งนะคะแดงก็บอกว่าพอละ เอาหอมปากหอมคอนะคะ เด็กๆได้กินปูกันแล้วนะคะ
เนี่ย
ไปแล้วโบหรอ น้อยเยอะๆโอ้ย มันจะชอลอลิโอเทอร์เดิมเขาจะได้ชอลอลิโอเทอร์เจ เราจะมาทำกินกันที่บ้านของน้องนะคะ บ้านน้องอยู่หลังนี้นะคะ พี่ชายของอรนุชค่ะ ทั้งสองคนเลยนะ เป็นพี่น้องกัน
มิวอ่อนเนี่ยนะ นี่เลยนะ เดี๋ยวนี้เนี่ยบินทุกคนขอมากินเนี่ยบิน
ละออแล้วแหละเดี๋ยว
ปังคน มันนี่จุด
สวัสดี
สวัสดี
สวัสดีค่ะทุกคน เอ๊ะก็ได้กันหนึ่งพิซซ่าเนี่ย
นี่น้องๆเขาหมักกันเองเลยนะคะ ใกล้จะได้แล้วใกล้จะได้แล้ว ละออไหม ได้แล้วนะคะ น้องๆทำอาหารกินกันเอง หาเองกินเองเก่งมากเลยค่ะ
นี่เลย
เอาน้ำมันออกนิดนึงนะ คนที่นี่กินน้ำมันเยอะมากเลยค่ะ ต้องลดน้ำมันหน่อยนะ กินเยอะเกินไปละ
จะบีเขาดู
ได้เวลากินนะคะ กินหน้าบ้านนี้เลยนะอากุยา
วิวิมา
วิโซเดออิซาบา
บา
บ้าอ่านมาต่อภาษาฟิลิวอะ
ลงเลยอ่อนนี่
ออเดอร์ชุยออเดอร์ทอออเดอร์ชอ
โอ้ยเสียชี อันเดอร์เบ้บักอ่ะ
อ๋ออย่าง
เออ วันออกพักวิญะ ไม่หรอ
วิมา
วิหรอ กินกันอย่างอร่อยอร่อยมากเลยนะ เก่งค่ะ เก่งจริง ๆ เลยนะคะ เด็กๆที่นี่นะ หาเองทำอาหารเอง แล้วก็กินเอง แล้วก็ที่กินสถานที่กินนี่ก็คือแบบตรงไหนก็ได้อะได้หมดเลยนะคะ เป็นครัวตรงไหนก็ได้ เป็นห้องครัวตรงไหนก็ได้
เป็นเหมือนกัน
กุ้ยเหมาแต่กุ้ยเหมา เขาชอบกินมากอร่อยมากเลยนะคะ
เนี่ยตัวจ้ะ
เอ๊ะชอกออนด้าเนาะอีเบสก็ออนไปเจ๊ <laughs> ไก่ก็จะกินด้วยนะคะ ดูบริเวณรอบๆก่อนค่ะ ไก่ก็เต็มเลยนะคะ ทั้งไก่ทั้งหมา คนก็จะกินกันตรงนี้แหละ <laughs> นอเพียวก็อันยาดอดูเพลนแต่อันยาเพลน
นั่นดี
อเดโล มาแบบวิสปเตอร์เด้อ อร่อยจริงๆค่ะ ไม่น่าล่ะเด็กๆถึงหยุดกินไม่ได้เลยนะ มาต่อพาสเตญ่าปะวิ နအီၣ်ဒၣ်ဘ့ၣ်အီၤ
လာဘ
ပဃ့ပအီၣ်နီၢ်စ့နီၤ
ต้องต่อလာဘ့ၣ်
อ๋อ ယတၢ်တဘ့ၣ်ဒၣ်ဘ့ၣ်
เอาလာဘ့ၣ်
เอาဒၣ်ဘ့ၣ်စ့နီၤ
เอาလာဘ့ၣ်
เมื่อกี้แดงเห็นน้องใส่เกลือ ใส่รสดี ขมิ้น แล้วก็ใส่ใบกะเพราด้วยนะคะ ถ้ากุยเนี่ย อร่อยจริงๆ นี่ให้ออกไปช่วยเลิกมือเอบูระ เดี๋ยวโอเตนี่ให้ออกไป เนาะ อันเนี้ย เนื้อปู หมดเกลี้ยงค่ะ ไม่มีเหลือ กินเสร็จก็กลับบ้านนะคะ วันนี้ก็พักผ่อนชิวๆ ทำกิจกรรมเล็กๆน้อยๆนะคะ น้องแดงก็เคลียร์ของ เคลียร์สถานที่ เคลียร์งานนิดหนึ่งนะคะ คลิปนี้น้องแดงก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วย เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ